จ้า บัดทีนี้สิมาเว้าเรื่องการที่เราวางแผนให้อนาคตเจ้าของด้วย ด้วยการที่เราเปิดโหมดมืออาชีพเนาะค่ะ มันก็บ่ผิดดอก เพราะว่าเราก็อายุปูนนี้แล้วนะคะ อ่า สำหรับคนที่เขามีพร้อมแล้ว เขาก็บ่คิดยากเรื่องหมู่นี้นะคะ แต่สำหรับพวกเราเอง เราก็ยัง เอ่อ ยังบ่ทันละมีคือเขาเจ้าอยู่ ยังบ่ทันละมีคือคนอื่น เราก็ต้องพยายามนะคะ พยายามเอา ว่าการที่เราสิได้ อ่า เราวางแผน เปิดโอกาสให้เจ้าของเพื่อสิได้ เอ่อ ในมื้อหน้าของเราน่ะ เราก็สิได้มีแนวทาง เพื่อเราสิได้ดำเนินชีวิตหรือ เอ่อ ประคับประคองชีวิตของเราไปตอนที่เราเบิดกำลังที่สิทำงานนะคะ มันบ่ผิดดอกค่ะ บ่ว่าเราสิอยู่ในฐานะหยัง บ่ว่าเราสิเฮ็ดงานอิหยัง บ่ว่าเราสิอายุเท่าใด เรามีสิทธิ์ที่สิวางแผนให้กับ ให้กับเจ้าของได้คือกันนะคะ ทุกคนมีความสามารถ ทุกคนมีความคิด และทุกคนก็คิดว่า ข้อยคิดว่าทุกคนก็เฮ็ดได้นะคะ เรามาวางแผนให้กับตัวเราเอง ชีวิตของเราเอง บ่ต้องไปอาศัยผู้ใดดอกค่ะ บ่ต้องไปอาศัยลูกอาศัยเต้า เพราะว่าเราต้องคิดไปว่าตัวเขาเองต่อไปข้างหน้าเขาก็ต้องมีภาระของเขา ในเมื่อซุมื้อนี้โลกมันทันสมัย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของเรา เราเฮ็ดเองก็ได้นะคะ คันเราบ่ลงมือทำ เราบ่วางแผนให้ชีวิตบั้นปลายชีวิตของเรานะคะ รับรองว่าลำบากแท้แน่นอนค่ะนะคะ แต่ว่านั่นล่ะ ทุกคนมันเกิดมาบ่คือกัน บ่คือกันหม้องใด หม้องที่สภาพ สภาวะครอบครัว สังคม สิ่งแวดล้อม บางครั้งมันก็บ่พร้อม บ่พร้อมที่สิ อ่า ให้เราลงมือทำนะคะ แต่ในเมื่อตอนนี้ ยุคนี้ สมัยนี้ อ่า เฟซบุ๊ก หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดโอกาสให้เราได้มีความคิด ได้มีแบบแผนเพื่อได้วางอนาคตไปในมื้อหน้านะคะ ตัวข้อยเองข้อยก็คิดจั่งซั้นนะคะ คันเราสิมานั่งเล่นเฟซซื่อซื่อก็บ่มีประโยชน์คือเก่านะคะ เรามาวางแผนเพื่ออนาคตของเจ้าของ บั้นปลายชีวิตของเราก็สิได้ อ่า มันก็สิได้บ่ได้ลำบากนะคะ ดีกว่ามานั่งโพสต์บ่ได้เรื่องได้ราว แล้วก็ไปเบิ่งส่องเบิ่งแต่ผู้อื่นผู้โน้นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ไปคอมเมนต์เขาในทางที่เสียหาย เพื่อที่จะระบายความในใจเจ้าของออกมานะคะ อันนั้นบ่ดีดอกค่ะนะ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน เพราะ เพราะเราก็คนคือกันนะคะ อันนี้ก็คือเราเว้าไปในทางบวก ในทางที่ดี อ่า ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ก็ช่างนะคะ แต่ตัวของดิฉันเอง ดิฉันเข้าใจนะคะ เรามาวางแผนให้กับชีวิตของเรา บั้นปลายชีวิตของเราก็สิได้มีความสุขนะคะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ขอเป็นพลังใจแล้วก็กำลังบวกให้กับทุกคนที่อยู่ในวัยเดียวกัน ขอเป็นเพื่อนร่วมทาง ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย